โอ้ โลละ 200 เท่าไหร่นะ
250 ครับ
250 โอ้ อันนี้มาจากไหนครับ
สุสะจ้ะ
กุสะ
จ้า สุสะ
โอ้
จ้า สุสะเขา
โอ้ โลนึงก็ได้หลายตัวเลยเนาะ
ครับ โลนึงค่ะ
ครับ ครับ โอเค เอาละครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ มื้อนี้พบกับผมกับช่อง NONPOR CHANNEL นะครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอครับ ปลาไหลตัวใหญ่ๆครับ มื้อนี้ใส่ใหญ่ๆกันเลยนะครับนี่นะ เอามา 1 กิโลครับ นี่ไปย่างตลาดมาบางหันนี่ครับ นี่สุดยอดเลยนะ เครื่องเฮาก็สิจัดเต็มกันเลยนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีขมิ้นนะครับ เหลืองๆหอมๆจังหน่อยนี่ พริกไทยสดนะ พริกไทยอ่อน กระชาย ผักกระเดาก็มี นี่ ได้ละผักกระเดา กระเดา นี่นะครับนะ แล้วก็หอมกระเทียมนะ นี่เตรียมมาให้ครบไม่พร้อม โอ้ บอกแล้วน้ำลายไหลนะ ขั่วขมๆใส่กับยอดผักไซนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เฮามาตำเครื่องก่อน ลืมบ่ได้ครับ ผักใบกะเพรานะครับ นี่ สีม่วงๆครับ ก้านม่วงครับ โอเค จัดไป เอาละครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ต้อนรับลมหนาวกันจักหน่อยครับ ขั่วปลาไหลนะครับ กระทะลมหนาวกันจักหน่อย อ่ะ นี่ก็ใส่ลงไปเบิดเลยนะ เกลือจักหน่อยหนึ่ง นี่ละ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ กระชาย เอ้ย ไม่ใช่ ขมิ้นเหลืองๆ นี่ ซอยมาใส่เรียบร้อยครับ ยำมาเรียบร้อยนะครับ ยำมาอย่างละเอียด แบบละเอียดห่างๆนะ เพื่อความรวดเร็วสะดวกและว่องไวนะครับ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห จัดจ้านมากเลยนะครับนะ เริ่มกันเลยครับ ใส่น้ำมันจักหน่อยหนึ่งนะครับเด้อ พอบ่ให้ติดกระทะ นั่นแหละว่า ของดี ของประปาจังซี่ เฮาสิใส่กระทะน้อยๆของเฮาคือเก่าครับผม นี่ ไฟผ่อนลงจักหน่อย พริกแกงที่เฮาตำมานี่ โอ้โห ว้า โอ้โห เข้าดัง ว้า กลิ่นนี่ฟ่งไปสามขุมเลยครับพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ นะ ทักทายกันได้ครับ คอมเมนต์คุยกันได้ครับ นะ ห่างหายไปหลายมื้อเนาะ ปลาไหลนะจ๊ะ ปลาไหล นี่ใส่ไปเลย โอ้ โอ้ ตำดังทวนๆ อยู่ อ้อ เริ่มสุกแล้วครับ ขาวๆ กันเลยครับ น่องไหลของเฮากำลังขาวเลยบัดนี้ เลย เดี๋ยวผมสิใส่ไส้มันลงไปนะครับ เครื่องในมันนะ นี่ ขมๆ กันเลย โอ้โห ดี มีฮอดดีปลาไหลบัดนี้ ขมอำลำ สายขม ถืกใจสิ่งนี้ ผู้ใดบ่มักกะขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ คันบ่กินปลาไหลเนาะ มักเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ ขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกท่านเลยนะครับ เริ่มสุกจักหน่อยแล้ว เราก็เติมน้ำลงไปนะครับ <coughs> น้ำที่เราล้าง ตำล้างครกไว้นี่ บ่แม่นน้ำสไลด์เด้อ <laughs> เริ่มเดือดแล้วก็มาปรุงรสกันเลยครับ รสดีนะครับ รสดีปลาไหลนะครับ ใส่ลงไปนะครับ เคยเห็นบ่ รสดีปลาไหล รสดีเอี่ยน ฮ่าฮ่า เว้าเล่นเว้าหัวเบิ่งซะละ บ่มีดอกพี่น้อง รสดีปลา นี่ผงนัว บ่พอ บ่พอ นี่ใส่ไปอีก เพราะว่าปลาไหลตั้งกิโลหนึ่ง เราต้องใส่อย่างน้อย 3 ช้อนโต๊ะ เพิ่นว่าเด้ น้ำปลาจักหน่อย เอาละ ผมจะปรุงเครื่องแค่นี้เด้อครับเด้อ เอาแบบบ้านๆ บ่ต้องใส่ซอสหอยซอสหยังนะ ผมบ่มัก เอาแบบไทบ้านเลย คือขั่วอยู่เถียงนาเนาะ เถียงนาน้อย ที่นี่ครับ ผักไซนะครับ หรือว่ายอดมะระขี้นกนะครับ แบบงามๆ กันเลยมื้อนี้ ใส่ไปเลยนะครับ ขมๆ ขมอำลำ พริกไทยอ่อนนะครับ กระชาย โอ้โห ลูกโดด หัวหอมแดง โอ้โห เต็มจาน <laughs> บ่แม่นเต็มกระทะ มาเด้อพี่น้อง กินผู้เดียวบ่เบิดดอกนี่ กลืนน้ำลายถ่าเลยบัดนี้ สุดท้ายนะครับ ใบกระเพรานะครับ หอมๆกันเลยนะพี่น้องเด้อนี่ ขั่วเอี่ยน อ่ะ เติมลงไปอีก โอ้ โอเคแล้ว ปิดไฟเลย โอ้ มาซิมกันเบิ่งเลยบัดนี้ ข้าวเหนียวนะ จักหน่อยหนึ่ง ซิมให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อน โอ้ย ผักกะเดานี่บ่ได้ลวกเด้ครับ โอ้ เนาะ เอาวางนี่แหละ ขมๆกันเลย โอ้ ถ้วยจานบักใหญ่ พอลูกโดด เนาะ อู้ งาม งามครับ ผักกะเดาเพิ่น ขมอ่ำหล่ำได้ใจอีหลีพี่น้องเอ้ย ยอดผักไซนี่ เอ้ย คือแก่แท้ล่ะมื้อนี้ กินบ่สุภาพจั่งใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องครับ เขียง กี่ไส้อะ โอ้ ออกฮ้อน ขึ้นสมอง ว่าจะยำฮอดดูกะ ก้างมันแข็งโพดครับ พริกไทยออกฤทธิ์แล้ว แซ่บแต่นาย แต่ละใส่มัน เอาใส่ครับพ่อ เอา หาบ่พอซ่างมัน โอ้โห อาการออกเลยแม่นบ่ โอ้ ตอนนี้แม่ โอ้ โอ้ สะใจแฮง โอ้ สิวางได้ละ สิจะค้ำไป คลิปนี้ก็ซิมให้พอเบิ่งพอประมาณครับ คักหลาย โอ้โห เผ็ดสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ซิมให้เบิ่งพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ลองไปเฮ็ดกินเฮ็ดเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ คันมักคลิปสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ออกฮ้อนคอ กดกระดิ่งนำ แล้วมาแซ่บมานัวกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ หาพอแล้ว ใส่ปลาไหล โอ้